สวัสดีครับ สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับผมจะพาท่าน ทุกท่านเราแม่ FC ของเรานะครับ ไปชมพี่หม่ำ มีหลายท่านสอบถามเข้ามาคิดถึงพี่หม่ำ ว่าอยู่อย่างไรตอนนี้นะครับ เป็นอยู่อย่างไรกินอยู่อย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาต พาทุกท่าน ไปติดตามรับชมกันนะครับ ว่าอยู่กันยังไงนะครับสำหรับพี่หม่ำของเรา นะครับ อยู่กันแบบไหน ผมจะพาท่านไปชม นะครับ การเลี้ยงดูของเรา วิถีการเลี้ยงดูของเรา สำหรับพี่หม่ำของเรานะครับ เดี๋ยว พาชมนู่นอยู่ไกลๆนู่นครับ วันนี้ผมพามาล่ามป่าทานหญ้าแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นทุ่งนาของเรานะครับ ผมที่ ปลูกข้าวหอมมะลินะครับ นี่คือการเลี้ยงช้างของเรานะครับ เลี้ยงดูกันอย่างดีครับทุกเชือกได้ทานอิ่มทุกเชือก เนี่ยครับ อยู่ประมาณนี้นะครับพี่หม่ำของเรา เราก็มีหญ้าให้ทานนะครับ อาหารแบบธรรมชาติ นี่ครับพี่หม่ำ อยู่ประมาณนี้นะครับ หญ้าก็มีเยอะแยะนะครับ ตรงนี้เพราะว่า เรากักเอาไว้ให้วัวแล้วก็เอาไว้ให้ช้างทานด้วย เมื่อวานก็มาเกี่ยวให้วัวตรงนี้นะครับ มีรอยเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เกี่ยวให้วัว แล้วส่วนตรงไว้สูงๆเนี่ยไว้ให้ช้างนะครับ นี่คือพี่หม่ำสุดหล่อของเรานะครับ อยู่ใน เขตบริเวณบ้านไร่ใบบุญของเราครับ ที่มีอาหารค่อนข้างที่จะโอเค นะครับ อาหารที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับพี่หม่ำ นะครับ เราก็มาล่ามไว้ครับไม่ใช่ปล่อยครับ เราล่ามไว้ให้ทานนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยน้องจะไปทานของชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวจะ สร้างความเสียหายให้ชาวบ้านเขา อันนี้เรามา ผูกไว้นะครับผมด้วยโซ่นะครับ ยาวทั้งหมดประมาณ20 เมตรนะครับความยาวของโซ่ นะครับให้ทานอย่างอร่อยอร่อย อิ่มแน่นอนเลยนะครับผมกว่าจะถึงเย็นนะครับ อากาศวันนี้ไม่ร้อนด้วยครึ้มนะครับเราก็เลยมาปลูกให้กินได้ นะครับครึ้มแดดครึ้มฝน นะครับ การเป็นอยู่ของพี่หม่ำตอนนี้ก็ ดีมากๆนะครับดีมากๆ นะครับ ตอนนี้ก็รอสร้างโรงพยาบาลอย่างเดียวครับผมสร้าง สถานปฐมพยาบาลช้างเบื้องต้นก่อนแล้วถึงได้ผ่าฝีที่แก้มนะครับให้พี่หม่ำ ต้องให้หมอผู้ชำนาญงานมาผ่าให้นะครับ นะครับการกินอยู่ของพี่หม่ำนะครับ การทานหญ้าแบบธรรมชาติของพี่หม่ำนะครับ อาหารค่อนข้างเยอะครับตรงนี้เป็นทุ่งนากว้างเลยครับ นู่นนะครับผม เป็นทุ่งนาที่กว้างใหญ่ไพศาลตรงนู่นนะครับ ข้างล่างเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับเนื้อที่ตรงนี้เป็นพันๆไร่ นะเป็นหมื่นๆไร่เป็นเนื้อที่ที่ทำการเกษตรในการทำนาหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราไม่ได้ทำนา เราปล่อยรกร้างไว้เพื่อเอาไว้ ปลูกหญ้าให้ช้างนะครับตรงนี้ เพื่อได้มีอาหารให้น้องช้างนะครับ พี่หม่ำก็อยู่ทานอย่างอร่อยอร่อย ทานหญ้าแบบธรรมชาตินะครับของเขา เรามีอาหารไว้พร้อม นะครับการดูแลน้องช้างเนี่ยต้องเข้าใจในการเป็นอยู่ของเขาด้วยแล้วก็ธรรมชาติของเขาด้วยนะครับผมเพราะว่าการดูแลช้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเยอะนะครับแล้วก็ สถานที่ต้องเหมาะสมด้วยในการเลี้ยงนะครับผมมีน้ำมีอาหารพร้อม การดูแลนะครับผมต้องเพียบพร้อม เราต้องมีธรรมชาติให้เขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงแบบไม่มีธรรมชาตินะครับเราต้องมีธรรมชาติให้เขาด้วย นะครับ เราต้องดูพื้นที่นั้นๆด้วยว่าเหมาะสมในการเลี้ยงหรือเปล่านะครับ วันนี้พี่หม่ำของเรามาทานอย่างอร่อยเลยครับดูครับโอ้โหอารมณ์ดีนะครับ อยู่กลางธรรมชาติค่อนข้างที่จะสวยงามครับภาพเขียวขจีเลยนะครับผม นะครับ อิ่มแน่นอนวันนี้นะครับ ก็เป็นการถ่ายทอดสดให้รับชมกันนะครับ ผม เป็นคลิปนะครับ ให้ท่านได้รับชมกัน ไม่ใช่เป็นการถ่ายทอดสดนะครับ ให้ได้รับชมเรื่องราวของพี่หม่ำ มีหลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะ คิดถึงนะครับ ว่าอยู่ยังไงกินยังไงทุกวันนี้นะครับ พี่หม่ำอยู่สบายแล้วครับ มีบ้านให้อยู่แล้ว แม่ๆ ทำบ้านให้อยู่อย่างสบายเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านให้อยู่ มีที่ให้พักนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณไปยัง FC ทุกท่านด้วยที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สละเวลามีค่าของท่านมารับชมช่องของเรานะครับผม ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมในนามเจ้าของช่อง PlaiMam Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของเรา แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันด้วยนะครับผม กดติดตามเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone. สวัสดีครับ